Friday Night กันนะทุกคน อืม สวัสดีครับ มีใครได้ยินไหม อ่า มีใครได้ยินไหม วันนี้ก็จะมาเล่นแบบ Friday Night Funkin' เดี๋ยวจะไปปรับก่อนอืมเอ๊ะอัปเดตอะไรมามั่งนะ ขอดูอัปเดตหน่อยอันนี้ อัปเดต Sonic dot exe อัปเดตอะไร ช่างมัน แล้วก็อัปเดตช่างมัน แล้วก็อัปเดตเจ้าตัวเขียวๆแล้วก็ตัวเขียวๆแต่ไม่รู้ชื่อไอ้ตัวเขียวๆนี่มันเป็นทหารอะแล้วก็อัปเดตสปอนบ๊อบพิบบี้แล้วก็อัปเดตแล้วก็อัปเดต Sonic เอช ดี โอเค มาไหนดูสิ โอ้ my god โอ้ ดูสิทุกคน เดี๋ยวขอเป็นเทลแล้วกันนะ อืม อัปเดตเทลแบบโอ้เดี๋ยวให้มันอัปเดต Sonic dot exe ค่ะ เอ้ย ใครเนี่ย เอาไม่ อันนี้ด้วย อย่าไปยุ่งกับเขาเลยดีกว่า เฮ้ย Super Boyfriend มา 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 มาเด้ Super Boyfriend แล้วอ่ะ แล้วไงอ่ะ Super Boyfriend แล้วไงอ่ะเอาเอาเหยียบเลยมาทุกคนได้ยินเสียงไหมถ้าไม่ได้ยินก็ ถ้าได้ ถ้าไม่ได้ยินเสียงเพลงก็คอมเมนต์ได้เพลงอะไรเนี่ยเพลงเนี่ยเพลงอะไรหลอกลวงเหรอแปลว่าหลอกลวงอ่ะ อืมมา มันพูดอะไรอะ พูดอะไรอะ พูดอะไร พลาดแค่ศูนย์เอง อยู่ดีๆก็ติดอันดับ อันดับที่เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าอยู่อันดับห้านะ ทุกคนจะให้เล่นเพลงอะไรดี คอมเมนต์ไม่ต้องกลัวไม่กัดหรอก บอยเฟนดูซิอัปเดตอะไรมั่ง อัปเดตโซนิก เอ้ยโซนิก เอช ดี นี่ไงมันบอกเลยว่าอัปเดตโซนิก เอช ดี แล้วก็อันนี้อัปเดตอันนี้ ไม่ได้อัปเดตอันนี้อัปเดตเอ้ย เอ้ยเอาโซนิกล่างแล้ว บอยเฟนก็มา เทล เอ้ยนักเคิลโอ้ย มากันแบบ เอ็กแมน โซนิกลอดเอ็กก็มา โซนิกอันนี้น่าจะมีอยู่แล้ว ตัวเก่า เอ้ย อะไรนะลืมชื่อ คีปปะ ชื่อคีปปะ เอ่อ อะไรนะ อ๋อโซนิกมาจินร่างใหม่ อันนี้อันเก่าแตกต่างจากอันนี้มาก โอ้นี่มันเทลเรื่องตุ๊กตายัดนุ่นนี่นะ Boyfriend อืม โอ้ย Super Sonic โอ้ Super Boyfriend ก็มา อืมเอ้ย โซนิกอันนี้ อ๋อ โซนิกอีกจักรวาล แล้วก็ร่างสอง เอ้ย ชื่ออะไรนะ อะไรนั่นแหละ จำชื่อไม่ได้ เฮ้ย ซานิก เฮ้ย ซานิกเว้ย ซานิก อันนี้กับอันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะอัปเดต อันนี้ อันนี้น่าจะอัปเดตนะ กับอันเนี้ย เดี๋ยว มันก็เหมือนกันไม่ใช่ ช่างมัน เฮ้ย อะไร <laughs> ก็แบบ ไม่มีอะไรทำอ่ะนะ ก็เลยมาเล่นนะ อย่างน้อยก็มีเข้ามาหนึ่งคนนะ อืม กดไลค์ด้วยนะครับ มา เพลงต่อไป เอาเพลง Golden Apple ดีกว่า Golden Apple อ่ะ นี่ เอาเพลงนี้ดีกว่า เอาเอา ไหน ทำไม ทำไมไม่มีเพลง ทำไมไม่พูดอ่ะ ฮะ โอเคมาแล้ว ปกติต้องมีคนพูด เอารถไฟฟ้า อืม ดีดี โอ้ my god ผมมั่ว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  มั่วเอา อย่างน้อยก็ยังทำไม่ถึงร้อย เฮ้ยอะไร ฮิ อะไรหรอ โอ้จะพลาด พลาดเยอะแล้ว แบบนี้อีกแล้ว มาจากไหน อันนี้ก็มา แบมบิกับ อะไรนะ แบมบิร่างเขียว มันชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ยตัวที่เล่นอยู่เนี่ย จำชื่อไม่ได้ แบมบิป่ะ รู้แต่ว่าตัวแรกชื่อโอ้ย ตัวแรกชื่อแบมบิ โอ้ยไม่เอาแจ็คโน้ต ไม่ต้องการแจ็คโน้ตแจ็คโน้ตมา กดใช้กับกดเปิดมั่ว แจ็คโน้ตมาทำไม โอ้ย อืม อืม เฮ้ย อือฮึ จบยังยังไม่จบนี่หว่า เหลืออีก หลายนาที อืมขอ ขอยากๆอ่ะอืม คนมันเก่งอืมขอยากๆหน่อย ขอยากๆนะได้โปรดขอยากๆขอยากๆหน่อยเป็นคน ที่ชอบเล่น hard ตลอด ยี่ อะไร ขอยากๆ อะไรพูดเลย เอ้าทำไมตะกี้ไม่มีแฮมสเตอร์ตรงนี้โอ้โหยากเกิน ยากเกิน อืม กรุณาเบาเสียงนะ โอ้ย ของง่ายๆไม่เอาแล้วของง่ายๆ ของง่ายๆ ของง่ายๆพลาดเป็นพันแล้ว โอ้ยพันกว่าแล้วนะ ของง่ายๆเออค่อยสบายนะ โอ้ตะกี้นี่อะไรไม่รู้ ของง่ายๆก็บอกว่าของง่ายๆ อืม อืม โอ้ นี่ มันยากเหลือเกิน ฮ่า ฮ่า ปวดนิ้วไปหมดแล้ว พันกว่า โอ้ ไม่มีคนดูเลย โอเค มาแล้ว เดี๋ยว โอเค ไปแล้ว บาย มีคนดูแค่คนเดียว